นายชาตรี จันทร์วีระชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่าได้เดินทางลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลห้วยยางอำเภอทับสะแก เนื่องจากได้รับการร้องเรียนว่าบริเวณคลองยางมีวัชพืชขยะกิ่งไม้กีดขวางการไหลของน้ำตามธรรมชาติทำให้ทางน้ำเดิมที่เป็นคลองจากน้ำตกห้วยยางไหลลงทะเลน้ำไม่สามารถไหลได้ตามปกติทำให้ชาวบ้านจำนวนมากที่บริเวณสองริมฝั่งคลองได้รับความเดือดร้อนไม่รับประโยชน์จากการใช้น้ำในคลองเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรขณะที่ปัจจุบันมีปัญหาภัยแล้งซ้ำซากทำให้ชาวบ้านต้องซื้อน้ำอุปโภคบริโภคโดยน้ำบางส่วนได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาให้การช่วยเหลือเพื่อทำให้มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรและการอุปโภคบริโภคเหมือนในอดีตและจากการตรวจสอบพบว่าคลองยางเป็นทางน้ำสายหลักของตำบลที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยยางไหลผ่านหลายหมู่บ้านยาวถึงทะเลอ่าวไทยและเป็นแหล่งน้ำที่ทำให้ชาวบ้านมีน้ำกินน้ำใช้ล่าสุดหลังการสำรวจติดตามปัญหาขณะนี้ได้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในระยะสั้นเพื่อกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำพร้อมวางแผนหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้ยั่งยืนต่อไปหลังจากปัจจุบันน้ำตกห้วยยางเริ่มมีน้ำจากเทือกเขาตะนาวศรีไหลลงคลองดังกล่าวแล้วสุริยุทธ จงชัยยุทธ สำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ